สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูความคืบหน้าของการก่อสร้างสะพานข้ามลำห้วยทับทันบริเวณของบ้านหนองสมอนตำบลเมืองหลวงอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับสะพานแห่งนี้สร้างใหม่เป็นสะพานคอนกรีตนะครับสร้างมาทดแทนสะพานไม้เดิมที่ทุกท่านเห็นอยู่ทางด้านขวามือนี้เองนะครับก็เป็นการสัญจรไปมาของชาวบ้านระหว่างบ้านหนองสมอนจังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็อีกหมู่บ้านหนึ่งฝั่งโน้นเป็นจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นอำเภอสำโรงทาบนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือความคืบหน้านะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านขี่รถไปชมกันนะครับความคืบหน้าของการก่อสร้างสะพานข้ามลำห้วยทับทันบ้านหนองสมอนตำบลเมืองหลวงอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสะพานไม้เดิมนะครับคุณผู้ชมนี่ครับในสมัยก่อนนะครับชาวบ้านก็ใช้สะพานไม้นี้แหละครับในการสัญจรไปมานะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับสะพานไม้แห่งนี้ก็คาดว่าใช้มาอย่างยาวนานเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับที่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือกลางลำห้วยทับทันเลยนะครับคุณผู้ชมครับลำห้วยทับทันอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นสะพานเชื่อมระหว่างจังหวัดสุรินทร์กับจังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอห้วยทับทันของศรีสะเกษแล้วก็อำเภอสำโรงทาบของจังหวัดสุรินทร์นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับขี่รถชมบรรยากาศแล้วก็ความคืบหน้าของการก่อสร้างสะพานแห่งนี้แหละครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับคุณผู้ชมครับดูครับนี่ครับทางด้านโน้นก็เป็นเขตของจังหวัดสุรินทร์นะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านชมไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งทางจังหวัดสุรินทร์นะครับก็คืออำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ใกล้ที่จะเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมอีกไม่นานนะครับก็คาดว่าอีกไม่นานก็จะเปิดใช้สะพานนี้แล้วนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ทางนี้ก็ไป สำโรงทาบสุรินทร์นะครับ ทางนี้ก็ไปอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวผมจะจอดรถ พาทุกท่านไปเดินชมนะครับ คุณผู้ชมครับเป็นบรรยากาศของ สะพานข้ามลำห้วยทับทันนะครับ โอ้โห สวยงามนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ ถ้าสร้างเสร็จนี้ก็เป็นความสะดวกสบายของชาวบ้านแถบนี้แหละครับ เป็นชาวบ้าน ที่อยู่ริมฝั่งห้วยทับทันทั้งสองจังหวัดนะครับ ทั้งฝั่งทางอำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์แล้วก็ฝั่งทางอำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าโอ้โหได้ประโยชน์นะครับกับ ชาวบ้านแถบนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ สวยงามครับสะพานแล้วก็กว้างเลยนะครับ ก็สองเลนแบบสวนกันนะครับ บนสะพาน ก็เป็นสะพานที่สวยงามมากๆนะครับ คุณผู้ชมครับ เอาเอาละครับ คุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ